สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเอ่ออาหารที่เราทานใน สาม วันแรกนะคะ ใน hotel ที่เรากักตัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมื้อแรกนะคะ ซึ่งเรารีวิวกันไปแล้ว ก็ผ่านไปค่ะ อันนี้ก็คือพี่มีนทานนะคะ อันนี้แค่เป็นรูปภาพค่ะ วันต่อมาวันต่อมาค่ะ มื้อเช้าก็จะเป็นเอ่อกล่องแบบนี้ แล้วก็มีชามาให้ด้วยค่ะ ก็ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันเหมือนจะเป็นโรตีทอดกับไข่ แล้วก็มีไก่ทอดด้วยค่ะ อันนี้คืออร่อยมากค่ะ อันนี้คอมเมนต์เลย อร่อยที่สุดในไม่รู้ค่ะ ก็ ก็อย่างนี้นะคะ วันต่อมาค่ะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นบะหมี่นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยว หรือยังไงอะค่ะ ก็จะมีไข่ มีผัก มีอย่างอื่นอีกเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็อร่อยอยู่ ก็ ก็ไม่ได้อร่อย ไม่ได้ไม่อร่อยอะค่ะ ก็ปานกลาง เป็นอย่างนี้นะคะ คราวนี้ถึงตอนเย็นนะคะ ก็เป็นมื้อที่หนักเลย เขาก็ให้ไก่ทอดมาเลยค่ะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันเลย ก็เหมือนมื้อเช้าเลย ก็คืออันนี้เป็น favorite นะคะ ให้คุกกี้มาด้วย มันก็เหมือนรสถั่วค่ะ มันล้วนๆ ก็อร่อยค่ะ อันนี้คอมเมนต์ว่าอร่อยจริง โอเคค่ะ วันถัดมาตอนเช้าค่ะ ก็เป็นแซนด์วิชนะคะ ทอดกับไข่ แล้วก็มีชานมมาให้อีกทีด้วยค่ะ ชานมแต่ไม่มีไข่มุกนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ได้เรียกเป็นชานมไข่มุกค่ะ ก็อันนี้ก็พอเลยอยู่ อันนี้ตอนกลางวันนะคะ ก็ดู healthy มาก ก็จะเป็นผักสลัดข้าวไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีช็อกโกแลต แล้วก็กล้วยหอมมาให้ ก็ดีเหมือนกันค่ะ กล้วยหอมคือใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่กว่าปกติ ก็อันนี้ก็มื้อนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ตอนเย็นนะคะ ก็จะเป็นเอ่อข้าวผัด แล้วก็มีอะไรนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วอะ แต่ว่ามันอร่อยมากเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ มันเค็มๆนิดนึง ต่อไปนะคะก็จะเป็นอีกวันหนึ่งก็คือเป็นมื้อเช้าค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันค่ะ เป็นแซนด์วิชแล้วก็ชานมนะคะ แซนด์วิชอันนี้ก็เป็นชั้นๆเลยค่ะ กัดทีเดียวคงไม่ไหวนะคะ ก็เลยต้องแบ่งแยกออกมาเป็นสองชิ้นเลยค่ะ ก็อร่อยเหมือนกัน ส่วนใหญ่ชอบมื้อเช้าค่ะ <laughs> ตอนกลางวันนะคะก็จะเป็น เอ่อ หมูย่างค่ะ แล้วก็มีข้าวมีไข่มีผัก แล้วก็เต้าหู้อย่างอื่นด้วยค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือมื้อล่าสุดเลยนะคะ ก็เป็นปลาซาบะย่างค่ะ กับข้าว แล้วก็แครอทผักกาดขาว แล้วก็ผักต้มค่ะ ก็ธรรมดาเลย อันนี้คือการกินค่ะ
ก็อย่างแรกเลย อันนี้คือเปิดออกมาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็จะมีปลาไข่ข้าวแครอทผักกาดขาวแล้วก็ เอ่อผักต้มค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นผักชนิดอะไร <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วคีบปลา โอ้ปลาใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าลองชิมไข่ สัก อ๋อ ครึ่งลูก จะได้ อร่อยค่ะ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่ก็ได้ หวานดี จืดๆ เค็มทีละอย่าง จืดเหมือนกัน ก็พอได้ อืมไข่แดงน้อยมากเลย เรามากินลองชิมปลากัน ก็จืดๆอร่อยอย่างมันๆนะคะ ข้าวกล่องมื้อนี้อร่อย ก็ปานกลาง อร่อยค่ะ
ก็ครบแล้วนะคะ สามวันค่ะ ก็มีเป็นอาหาร สิบ มื้อเลย รวมมื้อแรกด้วย ก็จะเห็นส่วนใหญ่ว่าแต่ละมื้อเนี่ยเป็นข้าวกล่องเบนโตะนะคะ มันจะดูแนวญี่ปุ่น เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเคยมาครอง Taiwan นะคะ ห้าสิบ ปีเลย อันนี้ก็เป็นความรู้นะคะ สำหรับคุณท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ก็อันนี้ก็แค่นี้นะคะ ก็เป็น สาม วันแรกค่ะ บ๊ายบาย